วันนี้จะพาเหนิงไปถ่าย street style สนุกๆนะครับ
หนูตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะ นี่คือครั้งแรกของหนูนะคะ ดูเป็นผู้เป็นคนไหมจ๊ะ
อากาศเหมาะกับการใส่ trench coat ผ้าวูถ่ายแบบมากเลยครับ กับเสื้อคอเต่า
ฮึบ ตึงตึง ไฮ ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินไปเกตนะคะ อุ๊ย ขอเติมลิปก่อนนะคะ แต่เรากินก๋วยเตี๋ยวในเราไปสองชามนะคะ เราก็รู้สึกว่าสีปากเราไปกับน้ำก๋วยเตี๋ยว เอาขอหยุดหนึ่งวิค่ะ ไปครับ ขอปลอกหน่อยครับ สีดีนะหนู สองสองหกนะคะ เผื่อใครอยากใช้ตาม จริงเราแอบเป็นห่วงคนกล้องเหมือนกัน <laughs> คือกล้องอยู่คนเดียวอ่ะ คือจริงๆทริปเนี่ยนะคะ คุณก้องไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่กลัวหนูเหงา หนูก็เลยให้คุณก้องบินไปด้วย แต่พอยคือคุณก้องบินไปก่อนนะ งงมากแม่
ครับก็ ตอนนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นวันที่สองของผมแล้วนะครับต้าเหนิงนะครับมาถึงเช้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกำลังจะไปเจอน้องที่โรงแรมนะครับก็เราจะนอนกันที่ Rosewood London นะครับโรงแรมนี้ขึ้นชื่อมากๆสำหรับ breakfast ด้วยนะครับเขามีห้อง breakfast เฉพาะของเขานะครับที่เสิร์ฟ full English breakfast นะครับไปเจอกันอีกทีนะครับตอนที่ถึงโรงแรม Rosewood กันครับ เจ้าหมวยห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เราถึงก่อนคุณก้อง คุณก้องกำลังเดินทางมา ซึ่งเมื่อกี้คุณก้องโทรบอกเราแล้วว่าคนกำลังจะมาค่ะเราไปรอคุณก้องอยู่หน้าประตู เรารอเขาเคาะดีกว่า
หมวย
เหมือนให้คิว ห้องอื่นด่าแล้วแม่ ห้องอื่นด่าแล้ว
ถึงกันกี่โมงพูดสิ
ถึงก่อนพี่ก้องประมาณ
สิบห้านาที
สิบห้านาที แต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลย
เราไปกินข้าวกันก่อนไหมก่อนที่ breakfast room เขาจะปิด
กิน เอ๊ะ เราไปจีหรือเราไปจี
จีอย่าตื่นเต้น
หนูตื่นเต้นไปหมดเลยอะนี่คือครั้งแรกของหนูนะ
หมวยเป็นครั้งแรกที่ลอนดอนนะฮะ
เฮ้ย เราต้องถ่ายรูปหนูส่งแม่ก้องแซวก่อน
ว่ามาถึงแล้วใช่ไหม
แต่ว่า
ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็สันเกตนะ
เราจะรบกวนคุณก้องถ่ายรูปหนึ่งรูป
แล้วพอยคือ
ให้แก่ได้ไหมนะ
หน้าตาเหมือนกันมากนะฮะโทรศัพท์เพราะนั้นถ้าใช้สลับกันก็
สลับก็
ตอนนี้ต้นไม้สองต้น
เฮ้ยรถ
<laughs> บอกอย่างหนึ่งนะว่าเอ้ยต้นไม้สามต้นต้นไม้สองต้นต้นไม้หนึ่งต้นของพวกเราคืออะไรคือไอ้คืออันนี้แหละอันนี้คือปกติ พอ wide screen ปุ๊บคือขามันยาวมากเวอร์แล้วมันตั้ง angle นิดเดียวคือรูปมันสวยกว่ากันเยอะ
เออสวย
อ่ะสุดๆไม่ต้องเข้าโหมดอีกต่อไปมันเจ๋งมากอันเนี้ย
เราได้หรือยังคะ
ได้แล้ว <laughs> พร้อมลง
โอเค
เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในหนังเรื่อง Kingsman คนเห็นหน้าต้าเหนิงคิดว่าจะเป็นคนกรุงเทพนะครับ จริงๆแล้วไม่เลย ร้อยเอ็ดเดอร์ เราก็จะรับ full English breakfast นะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ก็คือวันพรุ่งนี้โชว์ของ Burberry ที่ London Fashion Week แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เราก็จะเห็น คน เริ่ม
เริ่มมาเสิร์ฟอาหาร
ใช่ฮะ Thank you เห็นคนเริ่มใส่เสื้อผ้า Burberry เดินวิ่งไปวิ่งมานะครับ ซึ่งเหนิงจะเป็นตัวแทนจากประเทศไทยคนเดียวนะครับ ที่จะเข้าไปร่วมดูโชว์วันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าซีซั่นนี้ริคคาโด้จะ
มีอะไรมาโชว์เรา
รังสรรค์อะไรออกมาอีก ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง สอง สาม จนถึงปัจจุบันเนี้ยสังเกตได้ว่า Burberry เปลี่ยนไปในทิศทางที่สนุกขึ้นซ่ามากขึ้นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฮะแล้วก็จริงๆแล้ววันที่
วัยรุ่นขึ้น
สี่ ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ Burberry ก็จะเปิด flagship store สาขาใหม่ที่เมืองไทยนะครับ ที่ Central Embassy ซึ่งผมจะไป host การเปิดอีเวนต์คราวนี้ให้กับเขานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยวันนั้นก็จะมีถ่าย vlog เหมือนกันนะครับ กับงานที่ที่ที่จะเกิดขึ้นกับ Celebrity ที่เดินทางมาร่วมงาน แล้วก็ Mood and Tone โอ้ย
มีฉันจ้ะ อ้าว ไม่มีเหรอ
ส่งส่งไปหาทางนาดาวแล้วบอกว่าขอเปลี่ยนมั่งเบื่ออยู่ด้วยกันเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวอาหารมาเราจะถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ที่คุณต้าเหนิงไม่เคยให้ใครได้ดูเลยก็คือการกินของเขานั่นเองนะครับ
แล้วโชว์การกินของเราให้ดู
ก็ตอนนี้นะครับกำลังรอเหนิงแต่งหน้าทำผมนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่าย street style กับเหนิงกันนะครับ ทั่วๆกรุงลอนดอนนะครับ
ฉันดูเป็นผู้เป็นคนไหมจ๊ะ
อากาศเหมาะกับการใส่ trench coat ผ้าวู <laughs> ถ่ายแบบมากเลยครับกับเสื้อ
มันต้องไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหมคะ หน้าตาแบบนี้ไม่เคยเป็นเรื่องดี ขอดูหน่อย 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 คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
วันนี้นะครับก็เป็นวัน D-Day แล้วนะครับ กับโชว์ของ burberry นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ นี่นะฮะ แต่งหน้าสไตล์ต้าเหนิงนะครับ
ปัดไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองอ่ะ
มุย
ไปแล้วนะคะ เราปิดยังไงคะ ปิดอันนี้ปะคะ
ไม่ไม่